เออคอขวด
ขอขวดของเรายังคอควายเข้านาหรือยัง
คอควายเข้านา
คอคน
ขึงขัง ฆอระฆังข้างฝา งองูใจกล้า จอจานใจดี ศอสิ่งตีดัง ชอช้างวิ่งหนี ภอโซ่ล่ามตี ฌอกระเชอคู่กัน ญอผู้หญิงโสภา ตอชฎาสวมบาตร ตอประตักหุนหัน ฐอฐานเข้ามาลอง ฑอมันมณโฑ ผ้าขาว ฒอผู้เฒ่าเดินย่อง ณอเณรไม่มอง ดอเด็กต้องนิมนต์ ตอเต่าหลังตุง ถอถุงแบกขน ทอทหารอดทน ธอธงไร้ยง นอหนูผักไผ่ บอใบไม้ทับถม ปอปลาตากลม ผอผึ้งทำรัง ฝอฝาทนทาน พอพานวางตั้ง ฟอฟันสะอาดจัง ภอสำเภากลางใบ มอม้าคึกคัก ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ รอเรือพายไป ลอลิงไต่ราว วอแหวนลงเรือ ศอศาลาเงี่ยง ษอฤๅษีหนวดยาว สอเสือดาวคะนอง หอหีบใส่พระ ฎอจุฬาท่าพยอม ออ่างเนืองนอง ฮอนกฮูกตาโต
A ถึง Z เลยค่ะ A
อา อะ
A
A
B
E F G
H
ไม่นิ่มห้าง
อะ อา
กอเอ้ยกอไก่ ขอไข่ในเล้า